สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้กับ Filllykung กันอีกแล้วนะครับวันนี้ก็มี map มาเล่นกันเหมือนเดิมนั่นเองนะครับรอบนี้จะเป็น map แบบเอาฮาเอาฮงเอาฮานิดหน่อยนั่นเองนะครับวันนี้ก็อยู่กับ map 30 Ways to Die หรือ 30 วิธีในการฆ่าตัวตายนั่นเองนะครับมาแบบนี้ก็สร้างโดยเซต49โอ้โหมาเป็น L เลยทีเดียว นะครับแล้วก็อันนี้ two เขาบอกว่าให้เล่นคนเดียวใช่ไหมครับถ้าดูจากป้ายนี้ two player not allowed นะครับเขาบอกว่าไม่งั้นมันจะมีบั๊กนะครับถ้าเล่นมากกว่า 1 หรือว่าเอ้ยอันนี้ถ้าเป็นเล่นเป็น 2 คนนั่นเองนะครับแต่ไม่รู้ว่ามากกว่านี้เท่าไหร่ นะครับแล้วก็ในคลิปที่แล้วที่มีคนถามเรื่อง resource pack เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ที่ตัว description แล้วกันแต่เผื่อใครอยากรู้เลยก็ Simply Sharp นั่นเองนะครับส่วนไอ้พวกนี้อย่าไปสนเลย <laughs> นะครับ Simply Sharp นะครับหรือแบบ 128 ถ้าจำไม่ผิดนะครับเลเวลแรก fall damage ครับมา อย่างแรกคือเรามีหีบอันนึงใช่ไหม Block of Iron Iron Axe แล้วก็ Red Ladder โอเคครับงั้นก็ไม่ใช่ประเด็นยากครับลืมไปตรงนี้มันอันนี้ไม่ได้ งั้นเราก็ทำนี้สิครับ นี่ครับ3 4 5เนี่ยครับแบบนี้สิครับ แล้วก็กระโดดปุ๊บ แบบนี้ผมว่าน่าจะดีกว่านะเนี่ย แล้วก็โดดซ้ายข้างปืด นะครับ อันนี้คือเราต้องค่อยๆคิดด้วยนะครับ ว่าเราจะฆ่าตัวตายยังไงนั่นเองนะครับ เพราะบอกว่ามันมีถึง 30 วิธี ไม่ใช่หมายถึงยังไง 30 ด่าน นะครับ คือมันจะเป็นออกแนวเชิง puzzle ด้วยนะครับ ใครที่เล่น Minecraft ไม่แน่นเท่าไหร่ก็อาจจะไม่รู้เหมือนกันนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเขียน fall damage แบบนี้น่าจะรู้ได้นะครับ ซึ่งคำว่า fall นี่แปลว่าตกนะครับ damage ก็มีแบบยังไงทำให้แบบบาดเจ็บอะไรพวกนี้นั่นเองนะครับ นี่แบบนี้ ต่อไปนะครับ water นะครับ แปลว่าน้ำนะครับ มีถังน้ำแน่นอนนี่ครับ แล้วเราก็จะใช้วัสดุให้ประหยัดนะครับ โดยการอุดตัวเอง แล้วก็อู้ โอเคขี้เกียจเล่นสาว นะครับ ก็ปล่อยให้มันอันนี้คือปล่อยให้เราเหมือนยังไง จมน้ำตายนั่นเองนะครับ เป็นวิธีที่ไม่ดุร้ายสักเท่าไหร่นะครับ แต่เป็นวิธีสามัญมากในการแกล้งคน นะครับ ก็ไม่ได้แกล้งใครบ่อยสักเท่าไหร่ แต่ก็นิดหน่อย มีนิดหน่อยบ้างนะฮะ ไม่ใช่ว่าไม่แกล้งเลย โอเค มาต่อไปด่านที่ 3 นะครับ lava fall นะครับ ไหนดูซิ โอ้โห dropper อีกแล้วไอกระโดดแบบนี้ที่ผมอย่างเกลียดเลยนะพูดจริงๆ เพราะว่าจากคลิปที่แล้วที่ท่านผู้ชมอาจจะเห็นนะครับ ว่าผม skill การโดดนี่ขนาดไหน อย่าให้รู้เลย โอ้ มีงี้ด้วย โอ้โอ้ <laughs> เนี่ยอย่างที่ผมบอกครับ skill การโดดผมนี่สุดยอดแล้ว เอ้ยเอ้า เมื่อกี้โดนแล้ว <laughs> เมื่อกี้ก็โดนแล้วเนี่ย โอเค เรียบร้อย <laughs> ก่อนจะลงหลุมพอดี นะครับ anti gravity แล้วอันนี้ทำอะไรได้ anti gravity potion เดี๋ยว ทำอะไรได้เนี่ยปุ๊บ แล้วไงอ๋อ อ๋อโอเคเข้าใจแล้ว โอ้แบบนี้นี่เองฮะ โอเค anti gravity อันนี้ด้านบนใช่ปะอ๋อ มันสลับด้านไปเรื่อยๆ เออ เข้าใจแล้วนะครับ โอ้โห แหมเข้าใจคิดจริงๆครับเป็นคนสร้าง map นี้ โอเค มา map ต่อไปครับ Redstone Contraption อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อ โอเค มี dispenser อันนี้ อ๋อ โอเคครับ งั้นผมเข้าใจแล้ว อย่างแรกที่เราจะทำก็คือ redstone repeater นั่นเองนะครับ วิธีการทำของผมนี่ มันเป็นแบบโบราณนะครับ ใครจะลองเอาไปใช้ก็ได้นะครับสำหรับสาย redstone ที่ไม่รู้ว่าทำ repeater ยังไงนะครับ หรือสายแบบคิดไม่ออกว่าทำยังไงนะครับ อันนี้โอเค แล้วก็ทุบทุบตีแล้วก็จะได้ repeater มาหนึ่งนะครับ คือมันจะกลายเป็นวงจร clock นั่นเอง แล้วก็สามารถยิงธนูอัดรัวๆได้ อื้ออื้อ เอื้อเอื้อแล้วก็เอื้อเดียบ โอเค The ball of fire netherrack กับ fire charge อ๋อโอเค โอเค ผมจำได้แล้วนี่ แล้วก็วางเข้าไปอะ โอ้ อันนี้ตอนแรกผมก็นึกไม่ออกนะว่าไอ้บอลคิดว่าให้ปาตอนแรกแล้วแต่ที่ไหนได้ มันเอ๊ะที่จริงมันปาไม่ได้ไม่ใช่เหรอ เออผมว่ามันปาไม่ได้นะอันนี้ เออแต่ว่าเออถือว่าใช้ถูกวิธีแล้ว tree tap แล้วไงอะให้กูขุดต้นไม้เหรอ แล้วโอเค โอ้โอ โอเค ผมเข้าใจละ อือหือ anvil anvil โอ้โห ด่าระเบิดไปกับตาเลย anvil โอเค เข้าใจแล้ว อันนี้ผมจะวางไว้ที่จุดสูงสูงนะครับ แล้วก็พอได้อันนี้มาตกลงมาเอาใหม่อีกรอบหนึ่งโหไม่ต้องใช้ pickaxe ก็ได้ <laughs> The Void Bed อันนี้อ๋อโอเค The Void รู้เลยครับ Suffocate in Wall 100%ครับ นี่ เราจะสร้างห้องแบบนี้นะครับ แล้วพอ เราก็จะสร้างเตียงแบบนี้ แล้วก็สร้างแบบนี้ครับ นี่ แล้วก็ set to night ครับกลางคืนเนี่ยครับ แล้วก็นอนลงไปเลย เอานอนไม่ได้ เดี๋ยว เราต้องเอาไอ้นี่ออกก่อนนะ แล้วก็ทำการอุดอุดอุดตรงนี้ แล้วก็เข้าไปนอน เอากดนอนไม่ได้อีก เออ เอาเข้าไป นะครับ อันนี้เราจะทำการนอนแบบนี้แล้วกัน จำจำอ้าว กระโดดอีก <laughs> โอ้ ถ้าจะขนาดนี้ <laughs> เขาอาจจะรู้นะครับว่ามันอาจจะมีบั๊กแบบนี้ก็ได้นะครับ แบบเกิดทะลุกำแพงแบบนี้ The Nether The Nether อ๋อ โอเคครับ The Nether พูดชื่อเลเวลก็รู้แล้วครับ มา 7 6 5 4 แล้วก็ด้านบนอีก 4 ครับ 3 2 ฮะ โอ้โห โอเค ตกใจแทบตายแล้วเมื่อกี้ โอ้โห 2 1 เอ๊ะ อ๋อ โอเค พอละเพียงพอละ โอ้ เมื่อกี้ผมตกใจแทบตายนึกว่า obsidian นี่อุดแบบวางผิดแล้วแบบจะไม่ได้ pickaxe อะไรพวกนี้นะครับ คือไอ้ pickaxe อันนี้ผมไม่รู้ว่ามัน efficiency เท่าไหร่เหมือนกัน เดี๋ยวขอดูใน efficiency 10 นะครับ เพราะฉะนั้นผมมีวิธีง่ายๆครับ Hello it's me It's me เนี่ย The end you are not finished อ๋อ อันนี้ผมรู้ครับวิธีง่ายๆครับ 12 20 day Minecraft ได้สอนผมเอาไว้ครับว่าการทำ Ender Pearl นั้นต้องทำห่างจากบ้านทุยไม่เกี่ยวนะครับ นี่แล้วก็โอ้โอเค แบบเรามีอะไรเนี่ย iron pickaxe เอาไปทำอะไรได้ ผมไม่รู้ละผมขุดออกดีกว่า นะครับ อันนี้โอ้โห มาจากไหนเนี่ยจากกระจิ้งเหลนบินได้เอ้ยมันก็คือมังกร <laughs> ขุดลงทิ้งเลยดีกว่า ขุดลงดิ่งน่าจะเป็นหนทางที่ดีเหมือนกันนะฮะอันนี้ผมว่านะแต่ผมว่าในอีกแง่หนึ่ง มังกรมาเร็วๆดิโอ้โห พุทธจะว่าไปมันก็ตกใจเหมือนกันนะเนี่ยแบบมังกรบินฉงบินจะ โอเค <laughs> โอเค รู้งี้ขุดด้านนั้นดีกว่า Archer Accident อ๋อโอเค Archer Accident ใช่ไหมรู้เรื่องแล้วแบบนี้โอ๊ยยิงแรงไปเนี่ยครับ นี่ อ๋อปากไม่โดนโอเคเอาใหม่อันนี้คือพยายามยิงธนูให้โดนตัวเองครับนี่เราต้องได้มุมมองเนี่ยครับ เฟี้ยวฟ้าว อ้าวได้ยินเสียงป๊อกเนี่ยครับปึ๊บ นี่ครับค่อยๆยิงแบบเบาๆไปเรื่อยๆอ้าวยิงแรงเกินเมื่อกี้ปืด จึ๊บโอ้ติด <laughs> โอเคมาอีก3หัวใจครับอีก3หัวใจ2หัวใจ1หัวใจ โอ้ยคือหัวใจไม่ยอมหมดเอือ <laughs> หลับพอดี โอเคมา hunger ทำไมครับโอ้ เดี๋ยวถ้าดื่มจะเป็นไงครับ ดื่มแล้วก็ติด hunger อ๋อโอเคมาวิ่งผ่าน hunger ให้มันเขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่ามันจะเกิดอาการหิวแล้วก็ตายนั่นเองนะครับอันนี้ มาเราจะปล่อยให้มันหิวตายด้วยครับนี่ ก็รู้สึกนานนะเนี่ยอันนี้เอื้อมาไม่เป็นไรผมมีทางลัดครับถึงแม้มันจะปล่อยให้หิวตายแต่เราตายเองได้ โอ้ มาใครจะรอหิวตายครับปึ๊บปักเรียบร้อยมาต่อไปอันนี้ Ender Pearl Ender Pearl Ender Pearl มาผมขอเยอะๆเลยแล้วกัน อันนี้ถ้าผมจะไม่ผิดมันจะออกทะลุนอกกำแพงได้ถ้าปารัวๆดีอะ <laughs> โอ้ potion ยาเหรอโอ้มีหมวกไอ้นี่ด้วยหมวกแม่มด <laughs> แล้วก็มี water bottle แปลว่ามันต้องมี brewing stand ใช่ไหม มันต้องมี brewing stand อยู่ด้วยดิหรือว่า เดี๋ยวลองดื่มดิ มี speed อ๋อ โอเคอ่ะโอเค <laughs> โอเค suffocate โอเคมาแบบนี้ง่ายๆครับ suffocate ใช่ไหม suffocate ปึ๊บ เนี่ยเขาเรียกว่าการฆ่าตัวตายแบบง่ายๆครับแบบทางเลือกที่ดีที่สุดอะ <laughs> อัดตัวเองเข้ากำแพงตายเลยทีเดียวฮะแบบนี้โอเคอีกหนึ่งหัวใจสุดตึ๊บเรียบร้อยอะ มาต่อไป what to do ทำอะไรล่ะแล้วกูจะรู้ปะ โอเคกูรู้แล้ว <laughs> กูรู้แล้ว witchery อ้าวอันนี้ผสมยาแล้วโอเคครับถึงช่วงที่ ยากอันดับต้นๆของผมแล้วเพราะผมผสมยาไม่เป็นนะพูดเลยแล้วไม่เป็นโอเคมาเอาประมาณนี้แล้วกันโอ้ อ๋อโอเคเยอะเกินไม่เป็นไรครับงั้นผมจะเอาทิ้งไว้แบบนี้แล้วกัน นะครับอันนี้วิธีผสมอย่างแรกคือเอาขวดน้ำวาง3อันแล้วก็ทำให้มันเป็น awaken หรือเปล่า Glitter Gunpowder Gunpowder จะเป็นตัวทำให้มันเป็นปลา Glowstone เหมือนจะทำให้ยืดระยะเวลาปะน่าจะใช่นะครับอันนี้โอเค Nether Wart Nether Wart น่าจะทำให้กลายเป็น Awaken ก่อนแล้วก็ Spider Eye น่าจะเป็น Poison ปะ หรือเปล่า No effect อยู่ตอนนี้ Awaken แล้วเนี่ย แล้วก็ทำการใส่ไอตัว Ferment Spider Eye ไปนะถ้าจำไม่ผิดน่าจะใช่นะ ไม่น่าจะใช่ไอ Glistering Melon ผมคิดว่านะ Glowstone Dust เพิ่มระดับปะเพิ่มระดับความแรงมั้งถ้าจำไม่ผิดผมก็ไม่แน่ใจเท่าไหร่ มารอบนี้ใช้สมองครับ อันนี้ได้อะไร Weakness เหรอ ถ้าผสม Weakness แล้วไอ้นี่ เอาอันนี้ไปแล้วกัน มันต้องทำให้เป็น Healing Potion ก่อนปะ อ๋อจำได้แล้วเดี๋ยวผมว่าน่าจะใช่นะนี่วางไป3ขวดเอา Glittering เอ้ย Nether Wart ก่อนให้มันเป็น Awaken แล้วก็เอา Glistering Melon ใส่เข้าไปต่อ นะครับแล้วก็ใช้ Ferment Spider Eye นะครับถ้าผมไม่ผิดมันจะเป็น Poison Poison ไม่ใช่ Poison ดิ Poison นี่โอ้โหสำเนียงอย่างไทยเลยโพยโพย <laughs> โอเคอย่างแรกอันนี้ได้ Awaken แล้วต่อไปใส่ Glistering เพื่อให้กลายเป็น Healing ใช่ปะน่าจะเป็นการใส่ Healing นะครับอันนี้ถ้าจะไม่ผิดอันนี้ผมแบบมั่วมั่วสะเดาเลยนะครับ <laughs> มั่วแบบมั่ว 100% เลยครับแบบ จำไม่ได้ปกติก็ไม่ใช่สายผสมยาไม่ค่อยมีคนเป็นสายผสมยาด้วยน้อยน้อยคนที่จะเป็นสายผสมยาจริงๆนะครับอันนี้ก็จะได้เป็น Instant Heal Instant Heal แล้วก็ใส่ Spider Eye เข้าไปเพื่อกลับ buff ออกมาให้มันกลายเป็น Instant Damage ป่ะอันนี้น่าจะกลายเป็น Instant Damage ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าอาจจะใช่อยู่หรือไม่ก็ Poison ผมจำไม่ได้ นะครับเดี๋ยวขอรอดูผลอันนี้ดีกว่านะครับใกล้เสร็จแล้วตรงนี้นั่นเองนะครับโอเคอันนี้อีกนิดเดียวครับได้ละใกล้ได้ละ แล้วก็ได้ Instant Damage แล้วก็ใส่ Glowstone Dust เข้าไปนะครับเพื่อเพิ่มความแรงให้กับตัว Instant Damage ของเรา นั่นเองนะครับเราจะได้มั่นใจว่า 100% เราตายแน่นอนครับแบบนี้เนี่ยวิธีการผสมยาครับ <laughs> มาผมเอาอันนี้เรียงใหม่อีกทีนึงก่อนดีกว่านะครับส่วนไอ้พวกนี้ผมว่าไม่ต้องใช้ละยังไงเดี๋ยวก็ตายละ <laughs> ยังไงเดี๋ยวก็ลาโลกแล้วโอเค แล้วก็กลายเป็น Instant Damage 2โอเคเนี่ยครับบอกแล้วผมแม่น ขวดและโอ้ที่จริงไม่ต้องเสียเวลาทำเลเวล2ก็ได้มั้งเนี่ยเห็นแรงขนาดเนี้ยลุกอัพอ้าวมองแล้วไงอ่ะ มองขึ้นละ ปึ๊บลุกอัพอ๋อโอเค แล้ว คือให้มองขึ้นอีกทีนึง <laughs> โอเคครับ what that sound เสียงผมว่าใต้ตีนผมเนี่ยแหละโอ้โห โอ้โห Pig Tunnel โอเค อันนี้น่าจะมีหมูเนี่ย มีหมูแล้วก็มีที่นั่งอานนั่งหรือที่นั่งไม่แน่ใจ น่าจะเรียกอานนั่งมากกว่านะครับ แล้วก็เอานั่งลงไปครับ แล้วก็เอ้ยหมู เอ้ย เดินดิ หนู เดินเดิน โอ้โห เอาไม่เดินนะ เอาดื้ออีก เอามานี่มานี่ ตามไหมโอ้โห ไม่ตาม ตบแม่งเลย เอาเฮ้ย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 ใจเย็นหนู โอเค ได้แล้วได้แล้วโอเคครับ มา ก็ทำการเดินไปแบบนี้ โอ้โห ตบทีเชื่องเลยครับ ผมว่าจะเอาไม่เอา ตบทีผมเขาอาจจะบอกว่ากูเอาก็ได้ กูไม่ง้อมึงหรอก โอเค นะครับ แล้วก็ตกลงไปสู่เวหา เดี๋ยว โอ้โห เสกไม่ได้ โอเคครับ หมูตาย คนก็ตาย lava jump โอเค อันนี้มี saddle ใช่ไหม มี saddle แล้วก็ ผมว่านะ มันต้องมี spawn horse เนี่ย ผมว่าละ มันต้องมี spawn horse แน่นอนครับ นี่ แล้วก็ทำการใส่อานเข้าไปให้ม้า ปุ๊บ เนี่ยครับเขาเรียกว่าจังหวะดีเด่น <laughs> something await up there แล้วอะไรอะไรรอกูอยู่เหรอครับ ไหนดูสิ ปุ๊บ เอ๊ะ เสียง โอ้ โอเค ผมเข้าใจแล้ว โอ้โอ้ hello it's me <laughs> โอเค cactus everywhere โอ้มาวันนี้เราจะมาเต้นนะครับ วันนี้เราจะมาสอนเต้นครับ โอ้โห โห วิธีแบบง่ายๆครับเขาว่าบางที map มันก็มีด่านง่ายไปยากไปด้วยนะครับ บางคนอาจจะไม่รู้ auto kill แล้ว โอ้โห Daily Music อ๋อ นี่เพลงอะไรครับบ้าเพลงวิสิกนี่เพลงจัสตินบีเบอร์นั่นไง <laughs> โอเค Cool State นะครับ Cool State Cool State แล้วไงครับ แล้ว อ๋อ โอเค เข้าใจแล้ว จุดไฟที่ไข่มาหน่อยครับ เผื่อเย็น โอ้ผมไม่ยอมให้จุดด้วย โหทำไม เผื่อจะได้นี่ไง จะได้อุ่นๆเนี่ย เออ ช่วงนี้หน้าหนาวด้วย เออ จะว่าไปช่วงนี้ก็หน้าหนาวนะ Wolf Attack แล้วไงครับ อ๋อ มาครับ เอาเลยครับแบบนี้ นี่ นี่ครับเขาเรียกว่าหมาหมู่ <laughs> โอ้ โอเค เลเวล20อ้าวเฮ้ยผิดเลเวลเปล่า ผิดเลเวลเปล่า29แล้ว copy of level 28 แล้วอันนี้อะไรเนี่ย อ๋อ เนี่ยผมว่าตายภายในวินาทีเดียว โอเค แล้วเลเวล30 What come down from the storm สายฟ้าฟาด สายฟ้าฟาด โอเค อ้าว มีแค่นี้เองเหรอ อ้าว หมดแล้ว โอเค contractor อ๋อ โอเค เข้าใจแล้วนะครับ อันนี้ก็จบแบบนี้แล้วสินะ ผมว่านะ เดี๋ยวขอปิดเสียงไอ้ music หน่อยดี ผมรู้สึกว่ามันได้ยินเสียง music ไอ้ note block ไปถึง note block โอเค โอเคนะครับ ก็น่าจะเป็นเท่านี้แล้วนะครับสำหรับ map นี้นั่นเองนะครับ สนุกสนุกพอสมควรเลยนะครับ เป็น puzzle ที่เล่นง่ายและสนุกด้วยนั่นเองนะครับ ก็ลองไปโหลดมาเล่นกันได้เลยนะครับ ก็ขอทำการจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ฝากติดตาม Facebook ด้วยนะครับ ถ้าได้ก็ดีเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ Facebook ตามที่อยู่ตรงหน้าจอตอนนี้เลยนั่นเองนะครับ อันนี้ Facebook ส่วนตัวเองนะครับ ผมไม่ค่อยชอบใช้เพจเท่าไหร่เลยใช้เป็นส่วนตัวนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ผมขออำลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ